สวัสดีครับ วันนี้น้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบ A-level ปี หกสิบเจ็ด นะครับ โดยที่ข้อนี้เนี่ยเขากำหนดให้ f และ g เนี่ยเป็นเป็นจำนวนจริงเนาะ เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วก็หาอนุพันธ์ได้ทุกจุดที่เป็นจำนวนจริงนะครับ อ่าคำนี้สำคัญมากนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเนาะ เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่อง แล้วก็หาอนุพันธ์ได้ทุกจุดนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะต้องหาคำตอบได้ถูกไหม แล้วเขาก็บอกว่าหาก จี หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับสอง และ จี เอ็กซ์ เท่ากับสมการดังดังดังรูปนะครับ แล้วเมื่อ x เนี่ยไม่เท่ากับหนึ่งและลบสี่เนี่ย แล้ว เอฟ หนึ่ง บวกกับ f ลบสี่มีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันนะ ข้อนี้เนี่ยเขากำหนดว่า จี หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับสองถูกไหม แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเราต้องการ เอฟ หนึ่ง ถูกไหมครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ อ่า ตอนแรกที่เราต้องการ เอฟ หนึ่ง โดยที่โดยที่ x เนี่ยไม่เท่ากับหนึ่งใช่ไหม แล้วเราจะทำยังไงล่ะ สิ่งที่จะทำให้เราทำได้นะครับ ก็คือการทำลิมิตนั่นเองครับ ลิมิตนะ โดยที่ลิมิตของ จี เอ็กซ์ เนี่ย x เข้าใกล้หนึ่งนะครับ x เข้าใกล้หนึ่งจะมีค่าเท่ากับ จี หนึ่ง นะ และ และถ้าเกิดว่าเราลองแทนค่าเข้าไปนะ ก็จะได้ว่าลิมิตของ จี เอ็กซ์ นะครับ โดยที่ x เข้าใกล้หนึ่งเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ อ่า เราใส่ลิมิตทั้งสองข้างนะครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่ง แล้วก็ x คูณกับ fx ลบ fx อ่า พี่พี่ขออนุญาตเขียนใหม่แล้วกันเนาะ มันค่อนข้างเยอะนะ x คูณกับ fx เนาะ แล้วก็ลบกับ fx อืม แล้วก็บวก สอง เอ็กซ์ ลบสอง แบบนี้ หารด้วย x กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ ลบสี่ นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ เท่าที่เห็นเนี่ย น่าจะจัดรูปได้ ก็คือเราเห็นตรงนี้กับตรงนี้เนาะ น่าจะจัดรูปได้นะครับ ก็คือเอาดึง fx ออกมากลายเป็น x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับสองคูณกับ x ลบหนึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็หารด้วย x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสี่นะครับ ซึ่งเราสามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ จะกลายเป็น x ลบสี่ x บวกสี่คูณกับ x ลบหนึ่งนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เราดึง x ลบหนึ่งออกมานะครับ เราดึง x ลบหนึ่งออกมาเนาะ จะมีค่าเท่ากับ x x ลบหนึ่งคูณกับ x a fx แล้วก็บวกกับสองหารด้วย x บวกสี่นะครับ แล้วก็คูณกับ x ลบหนึ่ง จะเห็นได้ว่า x ลบหนึ่งเนี่ยมันตัดกันได้เนาะ ก็เราก็จะตัดกันนะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับ ของ f(x) บวกสองส่วน x บวกสี่แบบนี้นะครับ เนาะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ เราแทนอันนี้เนี่ย ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่ง gx เนี่ย จะกลายเป็น จี หนึ่ง เลยนะครับ ซึ่ง จี หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับสองถูกไหม แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมันจะต้องกระจายลิมิตเข้าไปนะครับ กลายเป็นว่าสองเนี่ย อ่ะ พี่เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะสองเท่ากับลิมิตของ f(x) นะครับ x เข้าใกล้หนึ่งเนาะ แล้วก็บวกกับสอง แล้วก็หารด้วย หารด้วย อ่ะ อันนี้ อันนี้พี่ขออนุญาตลบแล้วกันเนาะ ขออนุญาตลบนะครับ อ่ะ โดยที่ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งเหมือนกัน x เข้าใกล้หนึ่ง x เข้าใกล้หนึ่งของ x แล้วก็บวกด้วยสี่แบบนี้ ถูกไหม อ่ะ ก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่าสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวกสองหารด้วยห้าถูกไหมฮะ แล้วเอาห้าเนี่ยขึ้นไปคูณ แล้วเอาสองข้ามไปลบ จะกลายเป็นสองคูณห้าลบสองดังนั้น เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับแปดนั่นเองนะครับ ข้อแรกเนาะ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับแปดนะครับ อ่ะ แล้วพี่จะขออนุญาตลบตัวอื่นเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเราต้องหาตัวต่อไปนะครับ อ่า แต่ว่าเรารู้แล้วนะว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับแปดนะครับ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับแปดเนาะ ตรงนี้นะครับผม อ่า พี่ขออนุญาตลบนะ ลบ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  อ่า โอเค เราได้ เอฟ หนึ่ง มาแล้วเนาะ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องหาตัวอื่นครับ ก็คือเราต้องหา f ลบสี่เนาะ ซึ่ง f ลบสี่เนี่ย เช่นเดียวกันนะครับว่า x เนี่ย โดยที่ x เนี่ยไม่เท่ากับลบสี่นะครับ แบบนี้เนาะ อ่า แล้วเราจะหายังไงล่ะ เราจะหาได้จากลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ gx นะครับ จะมีค่าเท่ากับ g ลบสี่เช่นกันเนาะ แบบนี้ อ่า g ลบสี่แบบนี้นะครับ g ลบสี่อ่า แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันก็จะเท่าด้วยในกรณีที่เป็นฟังก์ชัน f เนาะ ก็คือลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ของ fx เนี่ย อ่าไหนลองดูซิว่ามีค่าเท่าไหร่เนอะก็คือ ถ้าเราลองลองย้อนกลับไปเมื่อกี้เนี่ย อ่าก็คือ fx บวกสองหารด้วย x บวกสี่ถูกไหมแบบนี้ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแทน x เนี่ยเท่ากับลบสี่เข้าไปเนี่ย จะกลายเป็นว่าลบสี่บวกสี่จะกลายเป็นศูนย์ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ สิ่งที่เราต้องทำคือมันได้ศูนย์เนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ลิมิตตัวนี้เนี่ยมันคือศูนย์ส่วนศูนย์ครับ ดังนั้นเราสามารถจับ fx บวกสองอ่ะเท่ากับศูนย์ได้เลย ดังนั้น f ของลบสี่เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับลบสองนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำมาบวกกันนะครับ ก็คือนำ เอฟ หนึ่ง เนี่ยมาบวกกับ f ลบสี่เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับแปดลบสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหกนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับ และถ้าน้องคนไหนสนใจเรียนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ